นี่ก็เป็นอีกคลิปที่ทำให้เรารู้ว่าในบ้านของเขานั้น มันอาจจะกำลังมีบางสิ่งบางอย่างอยู่จริงๆ เพราะในขณะที่เขากำลังนั่งดูโทรทัศน์ไปตามปกติ และกำลังพูดคุยกับเพื่อนไปด้วย ทันใดนั้นเอง มันก็มีมือเล็กๆมือหนึ่ง ยื่นออกมาจากด้านในตู้เล็กๆ ที่เป็นที่วางโทรทัศน์ และมือนั้นก็กำลังจับประตูตู้อยู่ ก่อนจะค่อยๆหดมือกลับเข้าไป เขาเองที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็ตกใจเป็นอย่างมาก และได้พยายามวิ่งเข้าไปดูให้เร็วที่สุด แต่เมื่อเขาเปิดตู้ออกมา ด้านในนั้นมันก็ไม่ได้มีใครอยู่เลย อีกทั้งตู้ดังกล่าว ก็มีขนาดที่เล็กมาก คงจะไม่มีใครเข้าไปอยู่ในนั้นได้แน่ๆ เพื่อนๆคิดว่าสิ่งที่เขาพบเจอเต็มสองตานั้น มันคืออะไรกันแน่ครับ เมื่อพูดถึงผีหรือวิญญาณ ตลอดจนเรื่องราวลี้ลับต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกของเรา แต่ละคนก็คงจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป วันนี้กรุสยองจึงอยากพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมคลิปถ่ายติดผี ที่จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกกลัว จนนอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืน อย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งอยู่ข้างๆ ในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วย หากใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนเดียว โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า รอบๆตัวของท่านไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งดูอยู่ด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดี ภาพนี้ถูกอัปโหลดลงในเว็บไซต์ Reddit โดยผู้ใช้งานชื่อ 12 Park 1292 มันเป็นภาพถ่ายในบ้านหลังหนึ่ง ที่ค่อนข้างจะพร่ามัวเป็นอย่างมาก แต่ภาพนี้มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าหากเราปรับแสงสว่างของภาพนี้ให้มากขึ้น เราจะพบกับใบหน้าปริศนาใบหน้าหนึ่ง ปรากฏขึ้นมาตรงบริเวณทางเดินของประตูห้อง ซึ่งผู้ที่อัปโหลดรูปนี้ได้บอกเล่าต่อไปว่า นี่เป็นภาพถ่ายจากในบ้านที่คุณลุงของเขาได้ย้ายเข้าไปอาศัยอยู่ ซึ่งมันเป็นบ้านที่คุณลุงของเขานั้น ได้พบเจอเรื่องราวแปลกๆมากมาย และผู้ที่เช่าบ้านหลังนี้ก่อนหน้าคุณลุง ก็ยังปฏิเสธที่จะขึ้นไปอยู่อาศัยยังชั้นบนของบ้านอีกด้วย โดยที่เขานั้นอาศัยอยู่เพียงแค่ชั้นล่างนั่นเอง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ คลิปสุดหลอนต่อไปนี้ ถูกถ่ายไว้โดยกล้อง Baby Monitor ที่ครอบครัวหนึ่ง ได้ติดตั้งเอาไว้ในห้องนอนของลูกพวกเขา เพื่อเฝ้าดูว่าเด็กน้อยนั้นปลอดภัยดีหรือไม่ แต่แล้วในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่หนูน้อยกำลังนอนหลับอย่างมีความสุข เรื่องราวที่สุดแสนจะน่าขนหัวลุกก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพราะอยู่ๆผ้าห่มที่พ่อแม่ได้ห่มให้หนูน้อยนั้น มันก็ได้ค่อยๆขยับเลื่อนลงไปได้เอง ในลักษณะที่เหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างกำลังค่อยๆดึงมันอยู่ แต่ในช่วงเวลานั้น พ่อเด็กก็ได้เฝ้ามองลูกของเขาอยู่เช่นกัน เมื่อเขาเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น ก็ได้รีบเข้ามาในห้อง เพื่อดึงผ้าห่มขึ้น พร้อมทั้งปลอบขวัญลูกน้อย เพื่อให้นอนหลับต่อไป ก่อนที่คลิปจะได้จบลง ผู้ใช้งาน Reddit ชื่อ Photographer ได้อัปโหลดภาพนี้ลงในเว็บไซต์ Reddit และอธิบายว่ามีบางสิ่งที่น่าขนลุกอยู่ภายในบ้านของพวกเขา เหตุการณ์ในภาพมันเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่สมาชิกในครอบครัวทุกคนกำลังจะออกไปทำธุระนอกบ้าน เมื่อสมาชิกคนหนึ่งได้หันกลับมาและถ่ายภาพบ้านของพวกเขาไปตามปกติในตอนนั้น ทุกๆคนยังไม่ได้สังเกตเห็นอะไร แต่ในช่วงเวลาต่อมา พวกเขาก็เห็นบางสิ่งบางอย่างในภาพที่ถ่ายไว้ และสิ่งที่พวกเขาได้พบเจอก็คือ ร่างร่างหนึ่ง ที่ยืนมองพวกเขาจากห้องใต้หลังคาภายในบ้าน ซึ่งมันจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะในบ้านไม่มีใครอยู่เลย เมื่อภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ผู้ชมบางคนก็บอกว่า อาจจะเป็นคนจรจัดที่แอบเข้ามาอาศัยในบ้านของพวกเขา ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ แต่บางคนก็บอกว่ามันคือสิ่งลี้ลับที่อยู่ในบ้านของพวกเขานั่นเอง และเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง ผู้ใช้งาน TikTok ชื่อ Diego Spiker เขานั้นได้เผยแพร่เรื่องราวนี้ลงในเว็บไซต์ TikTok และคลิปดังกล่าว มันก็จะนำเราไปสู่เรื่องราวที่ไม่มีคำอธิบาย ในคลิปเราจะเห็นว่า เขานั้นกำลังถ่ายไปรอบๆบ้านเด็กสีชมพูน่ารัก ที่อยู่ภายในห้องห้องหนึ่ง พร้อมทั้งพูดคุยไปเรื่อยๆ แต่แล้วเมื่อเขาเดินไปถ่ายยังด้านข้างหน้าต่างของบ้านเด็ก มันก็ปรากฏว่าผ้าห่มในบ้านนั้น มันลอยขึ้นในลักษณะที่เหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังอยู่ภายในนั้น แต่เมื่อเขาถ่ายกลับมาที่ด้านหน้า ผ้าห่มดังกล่าว มันก็กลับมาอยู่ในลักษณะเหมือนเช่นตอนแรก มันทำให้เขากลัวมาก จนต้องรีบถอยออกมาจากห้องนั้นทันที ถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์เช่นนี้ จะทำยังไงกันบ้างครับ
อันดับที่ห้า
คลิปนี้ถ่ายไว้โดยชายหนุ่มชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เขาและแฟนสาวของเขานั้น ทั้งคู่กำลังหาอะไรบางอย่างในบ้านหลังหนึ่ง ที่ภายในบ้านนั้นมืดสนิท จนดูเหมือนกับว่าบ้านหลังนั้นไม่ได้เปิดไฟไว้เลย อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ไฟดับ หรือยังไงก็ไม่อาจทราบได้ แต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินหาของและพูดคุยกันไปเรื่อยๆนั้น ประตูบานหนึ่งที่มันปิดสนิทอยู่ มันก็ได้ถูกเปิดแง้มไว้ ซึ่งในตอนแรกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เพราะคิดว่าตัวเองอาจจะตาฝาดไป จนเมื่อเขาบอกแฟนสาวเขาให้หันไปมอง มันก็ได้มีร่างปริศนาร่างหนึ่งโผล่มาจ้องพวกเขาก่อนที่จะหายไป และก็ได้มีอีกร่างโผล่มาแทนที่ทันที ทำให้ทั้งคู่นั้นตกใจกลัวเป็นอย่างมาก จนต้องรีบออกจากบ้านหลังนั้นให้เร็วที่สุด
どうしたの？
今、襖開いてなかった。
襖？え？いや別に開いてないけど。
え？うん、開いてたような気がしたんだけど。
そう、だって今閉まってるじゃない？
うん。
開いてない。
開いてたような気がしたんだけど。うん。
昔ここにさ、おばあちゃんの写真飾ってあったんだよね。
うん。
覚えてた
うん。
もうなくなっちゃったけどさ。もともとおばあちゃんの部屋だったんだよ。おばあちゃんの写真なくなっちゃったじゃない。
開いてる。
え？
開いてる開いてる。
今開けたんじゃない
いや、開けてないよ。あー！え！
ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า